เอา ตอนนี้สตาร์ทอยู่เนาะ
นะ
แอร์บ่เย็นดอกเนาะ
บ่มีหยัง
บ่มีแอร์
ครับ
สตาร์ทง่ายเอาลองดับแล้วสตาร์ทไหมครับ โอเค ก่อนที่จะสตาร์ทอยากให้ยกหัวหน่อยตา เบิ่งเรื่อง6ล้อกระบะนี่ยาวเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะเกิน5 เมตรว่ะ
5 เมตรเนาะ5 เมตรกว่า ตัวนี้ฮีโน่ นะ ฮีโน่ยังเหลืออยู่นะครับฮีโน่ยังเหลืออยู่ 250,000ตัวนี้เครื่อง103ป่ะ
บ่ครับ
ร้อยเท่าไหร่
120ตัวนี้
120เบิ่งความโฉมของมัน ชึบ เดิมๆเลยรถบ่ได้ถอดเลย
บ่ ขายไปละค่าคันหนึง
คันแรกออกไปแล้วนะครับตัว150,000
นี่ละแสนห้าไปแล้ว
ตัวนี้เหลืออีกคัน
เหลือคันซี่มันตัวเหลือคันซี่มัน
ทะเบียนต่อมาใหม่ๆเลยนะ ต่อภาษีมานะครับ ตามรูปข้างบนเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ก็เป็นอาการที่บอกว่านะครับ จะเป็น
กระจกไฟฟ้าเด้อ
ระบบไฟฟ้าด้วยนะครับระบบไฟฟ้าด้วย ยกห่วงนี่เราสตาร์ทได้ปะแบบนี้
ได้
สตาร์ทได้ไง เดี๋ยวจะให้ดูว่าเครื่องมันดันไหมมีไอไหม เพราะว่าเครื่องไม่ได้ทำความสะอาดดูดิเครื่องเดิมๆเลยอยากแก้นะครับไม่เคยเปิด เดี๋ยวตาเราจะดูให้ รถใช้งานปกตินะครับรถใช้งานปกติเลย ตอนนี้ก็ เราเดินรอบไปดูเครื่อง ตัวเช็คน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งนั้นปะ อยู่ฝั่งนี้
เอานั่นนะครับ
ฝั่งนี้ปะ
เอา
หากูไม่เห็นวะ ตาพอดีวะ เดี๋ยวดูเกตดูเกต
โอ้ เอาข้างหลัง
เอาตามเบิ้งให้นะ
นี่
โอ้พี่
มัน
โอ้มันยากอ่ะลาดด้วยพี่เนาะ
โอ้
โอ้พี่ บ่มีดันบ่มีไอ เปิดฟ้านี่ให้เบิ่งนะ เครื่องดีเนาะ เครื่องนี้รับประกันเลยนะครับว่าไม่มีไอ
เดิม
เครื่องเดิมเลย
เพราะว่าผมนี่ ก่อนให้ผมมากเลย ถ้าแยก ก็ตัวนั้น
คันแรกคือตัวที่มันไปแล้ว
ไปแล้ว117 120
อันนี้120
120
เครื่องนี้รับประกันเลย
ไว้ก็เบิ่งเอาก็บ่เห็นหยังมันเด้
โอ้เดิมๆเลยนะครับโรงงานเลย
ครับ
ยังไม่ได้ถอดเลยนะ
บ่มันบ่เห็นหยังมัน
ไม่ได้ถอดไม่ได้เห็นอย่างเดียว เบิ่งรถไม่ได้ล่างจ้าเพียได้เลย
ว่านะคือจะขี่ก็ขี่
วิธีครับพี่
เออสมมติว่าถ้ามันเครื่องเปลี่ยนบ่
แล้วมันเครื่องเปลี่ยนตามรอบดีโพด เปลี่ยนดี
มัน แม่นเพราะว่านี่มันจะใส่กับใส่
มีแต่ใส่กับใส่
เมืองมันอ่านไปลง แต่ว่าส่วนหน่อย ไม่เนี่ย
รถเดิมๆเลยรถเดิมๆเลยตาบอกว่า ตานี่เราเป็นคนขับมากับมือ เปิดเบื้องหน้าไปเลย ฮ้อนในฮ้อนดอก รถดีนะ
เนี่ย นี่น้ำยาพร้อม
นี่น้ำยาพร้อม
เออเดี๋ยวเห็นบ่
พูด เบื้องเครื่องเรากับผมมีปัญหาดอก คัดซี่ก็ดีเครื่องก็ดีเกียร์ดีปะ
เดี๋ยวนี้กันเพราะว่ารถมัน รถจอดมันก็ ธรรมดาเขาอยากจะมาเขาแล่นไปมามันเขาอยู่เขาว่า เขาได้ยังไงมัน
อันนี้รถจอดแล้ว
รถจอดแล้ว
เพราะว่าเพิ่นปิดบริษัทหน่อยเนาะ
เออแม่
ปิดบริษัทหน่อยแล้วเพิ่นมาใส่ในนี่
รถ
อ้าวสนใจยังไงก็โทรสอบถามเจนุชนะครับวันนี้ก็มา
ผมได้ยกปกติ
อัปเดตฮะ
ได้ปกติโอเคดีมั้ง
แล่นได้ฮอดกรุงเทพได้เบิด
ได้
แล่นได้แล่นล่องแล่นไก่แก้อ้อยแก้มันสบาย
แม่แม่ได้ ได้
บ่ต้องซ่อมแต่ภายในห้องเครื่องสะอาดล้างไม้เนาะ
แม่ทำไม
ห้องโดยสารก็ไปแก้ไม้หน่อยนึง
ไปแค่ ธรรมดา
เฮ็ดตรงเฮ็ดแอร์รถใช้งานเนาะ
แม่ลูกใส่งานแกเดินยังหมดเลย
แท็กซี่
ที่โอเคอยู่
โอเคเลยแท็กซี่เนี่ย สวยๆนะครับ เอา เงื้อหัวลงแล้วก็โยกรถเดินหน้าเดินหลังให้ FC ได้เบิ่งด้วยตา ก็ต้องพูดถึงนะครับว่า เครื่องเป็นยังไงดี นะครับเดิมทั้งคันนะครับ รถใช้บริษัท คัสซียางล้อ ยางอะไรครบหมดเลย กระบงกระบะ นะครับ ตาเราลงหัวแล้วก็จะ โชว์ นี่ความหล่อความสวย ไปหารถใช้งานนะรถใช้งาน นะ รถจอดรถมันก็มาสตาร์ทรถ จอดนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ได้ใช้งานเลย นะ ความเดิมความสวยไม่มีผุเลยนะครับ พื้นไม้ ถอยหลังไปพูนแล้วก็เดินมาเบรกนี่แหละตา แต่เตอไฟหน้าไฟเลี้ยวหุงบ่
ผมวัดเบิ่ง
หุงบัดครับ
ไม่เดียว
ไฟหน้า สว่าง เบอร์โทรเจตามนี้เลยนะครับโทรสอบถามต่อรองได้นะครับ
ครับ
เอาถอยถอยถอยฟังเบิ่งเครื่องดีแล้ว เช็คเบรกเช็คเกียร์ด้วยบ่ได้ โอ้เนี่ย โอ้เอาไปแต่งไปเติมแลนส่งนักเรียนได้สบายครับไปหารถ6 ล้อรุ่นนี้อยู่ เครื่องเงียบๆอยู่ รถเพิ่นบ่ได้ล่างบ่ได้แต่งครับบ่ซอบ่ใสมันได้แต่ก็ สภาพเพิ่นว่า ดีดีดีอ้อบ่ มา โอ้ เอา
ใช่ป่ะครับ
เคอยู่เนาะ
โอเค
ไหลๆลื่นๆนิ่มๆกันอยู่
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
เพราะว่านี่ 2-3 มื้อสตาร์ทตัวนึงแล้วก็ นะ
2-3 มื้อเจ๊เราให้สตาร์ททีนึงเนาะ
เพราะว่าถ้าเฮาบ่แล่นเบรกมันติด
นะ
เข้าเกียร์ก็สิมีปัญหาแม่นบ่เพราะว่าคันเฮาจอดซื่อๆนี่ บ่ได้
จอดซื้อๆสูได้ มันอยู่ห้าง
ต้องแล่นต้องแล่น
ต้องแล่นกี่
เออ 2 มื้อหรือ 3 มื้อ
เอารอเจ้าของอยู่รอเจ้าของอยู่ชมเบื้องหลังข้างมัน ต้องสวย ที่ตั้งนี่จะตั้งอยู่ ร้านทูนโฟ นะทูนโฟขายเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเส้นรอบเมืองนะครับ พูดถึงความสวยก็สวยอยู่นะครับรถ120ตาว่าตามาอยู่ตาก็ได้ขับคันนี้แหละตัวนี้เป็นคันที่2คันแรกที่ออกไป150,000ไปแล้ว เหลือคันนี้เจ๊บอกอัปเดต เพิ่มเติมให้หน่อยลงจัดไป ก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อให้ FC ได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อ จัดไปเลยนะครับ คัดสีดีตัวถังมีผูบ้าง ห้องโดยสารนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ น่าจะลกลุงลังหน่อยรถใช้มือเดียว ใช้หลายมือ
มือเดียว บ่ได้
ไม่เนี่ยอยากซบมึงไม่มันน่ะนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบิ่งจ้ะ
ไม่ก็รู้สึกว่าสิเป็นไม่เป็นที่ต้นบ่
อึบโอ้เป็นไงสิตอนนั้น เกียร์สั่นนะครับมันมีรุ่นเกียร์สั่นเกียร์เงาเนาะ
นะ
เบรกมืออยู่กลาง เนี่ยถือว่ารถมัน รุ่นใหม่อยู่นะครับดีๆอยู่ดิ เป็นระบบไฟฟ้านะครับนี่ไฟฟ้า พวกนี้เพิ่งจะใส่ยังเดียว ใส่ได้เบิด นะเอาระยะประมาณนี้นะครับ ไปมั่วดีๆก็โอเคแล้วนะ
ลากไปโม่ดีแล้วล่ะ หัวเก่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดาละ ใส่เบาะให้ไหมหุ่มเบาะไหมเลย
ว่าไปยังไง
ดูดฝุ่นแล้วก็สะอาดใส่ยาซึนยางคัด ไปหุ่มนี่ไหมแต่งไหมว้า ใส่ยางไหมเข้าไปเนี่ย
ไม่
แกลงไป
ก็
บ่มีซึมมีย่อยเลย ตามมาอยู่เนี่ยก็ได้ขับเลยบ่
โอ้ยเห็นอย่างเท่าไรแล้วครับเท่าไร
บ่ เอา รถใส่งานดีๆอยู่
ขั้นหนึ่ง เดี๋ยวมันผมไม่ยังหรอก
ไม่มีปัญหา ใครหา6 ล้ออยู่นะครับก็รีบตัดสินใจ รีบตัดสินใจนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เบอร์โทร เจ๊นุชโดยตรงเลยนะครับสนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับ0646978923นะครับที่ตั้งจะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับที่ร้านทูนโป้อะไร นะครับเส้นรอบเมืองนะครับสี่แยกหมอไพโรจน์ไปทาง สกลนครได้นะครับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ชอบ เพื่อเป็นกำลังใจช่องนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้โอเคขอบคุณครับ